Wake up and find that what you're looking for has been here the whole time. If you could see.
ฤกษ์งามยามดีนะคะ วันนี้เราได้นำตะแกรงรางน้ำนะคะ ชิ้นตัวอย่างของทางเรานะ มาขัดทำความสะอาดค่ะหลังจากถูกใช้งานนะคะ มายาวนานนะเกือบ สิบ ปีนะคะ ขัดทำความสะอาดนะคะ ด้วยผงซักฟอกธรรมดาเลยนะคะ หลังจากทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ตากให้แห้งแล้วนะคะ เราจะมาทดสอบกันนะว่าหลังจากทิ้งไว้ยาวนานขนาดนี้เนี่ยคุณภาพยังดีเหมือนเดิมหรือเปล่า
ค่ะเรามาดูกันนะคะว่าตะแกรงปิดฝาท่อระบายน้ำนะคะ รุ่นต่างๆเนี่ยรูตามันเป็นยังไงนะคะ รุ่น เอ็ก เอส สามสิบสาม รุ่นแรกจะเป็นอยู่ที่รูตาจะอยู่ที่ ยี่สิบสองคูณ สามสิบจุดห้า นะคะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ามันแค่ไหนนะคะแต่เรามีเหรียญค่ะค่ะวางตรงนี้นะคะ เอาเหรียญบาทใส่ลงไปแต่นี้จะคาที่เหรียญบาทนะคะถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านใดซื้อแล้วอ๋องงไม่รู้รูตาอะไรไม่รู้นี่คือรุ่นนี้นะคะที่ลูกค้าพอจะทำได้หรือไม่ก็นิ้วก้อยค่ะใส่ลงไปก็จะคาแบบนี้นะคะก็จะซื้อรุ่นไหนไม่รู้นะคะแต่ก็เป็นรุ่นนี้ได้อันนี้นะคะจะเป็นลักษณะว่าเขาจะป้องกันคุณสมบัติของเขาคือป้องกัน หนูงู ได้ค่ะ เอ็ก เอส หกสิบสาม นะคะอันนี้ก็คือเหรียญบาทอะค่ะไอเหรียญห้าบาทนะคะเหรียญสิบบาทค่ะขอโทษค่ะเหรียญสิบบาทค่ะวางลงไปปุ๊บ อันนี้ก็คือลักษณะรูตาของเขานะคะตัวเหรียญหกสิบสามเนี่ยจะเป็นรูตาทะลุผ่านลงไปนะคะอ่ะตัวต่อไปรุ่น เอ็ก เอส สี่สิบสาม นะคะเวลาที่คุณลูกค้าสนใจอยากได้รุ่นไหนก็ไม่รู้นะคะเหรียญห้าบาทค่ะอันนี้ ค่ะจะประมาณนี้นะคะก็ตอนนี้นะคะเราจะมาสาธิตค่ะว่าอันไหนนะคะจะรับน้ำหนักมอเตอร์ไซค์ได้ดีกว่ากันนะคะระหว่างสามรุ่นนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ นี่คือการสาธิตนะคะเอามอเตอร์ไซค์เหยียบค่ะดูซิว่า จะโคลงเคลงได้ไหมนะคะโอ้ แข็งแรงทนทานนะคะมอเตอร์ไซค์นะคะกับ นางแบบของเรานะคะก็หนักประมาณหนึ่งร้อยกว่าโลก็เอาอยู่นะคะอันนี้นะคะ ค่ะคุณลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้ตะแกรงปิดฝาท่อระบายน้ำเหล็กฉีกนะคะสามารถทักได้ที่ แอท SteelMetal ไลค์แชร์ subscribe เหมือนเดิมนะคะ